โดนมาเยอะเปิดโปงกลโกงรถไถมือสองซื้อไม่ดีเจ็บมาเยอะโดนมาเยอะถ้าอยากไม่โดนเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผมปอนช่องจะมีเทแท็กเตอร์นะครับจะมานะครับเตือนภัยกลไกมิจฉาชีพที่ได้เจอบ่อยๆนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับกลโกงอย่างที่หนึ่งนั่นคือมัดจำมหาภัยโอนปุ๊บหายปั๊บนะครับถ้าเราเจอรถไถถูกเวอร์รีบเร่งให้โอนมัดจำระวังนะครับโอนแล้วจะหายต่อมไม่เห็นแม้แต่รถกันเลยนะครับอย่างที่สองนะครับประกาศปลอมออนไลน์จอมลวงโลกนะครับเห็นในเพจในกลุ่มรูปสวยบาดใจแต่โปรไฟล์คนขายแปลกๆสงสัยไว้ก่อนเลยนะครับว่ามีตัวตนจริงหรือเปล่าส่วนสุดท้ายนะครับนายหน้าเถื่อนอ้างตัวว่าเป็นเจ้าของนะครับมีคนแปลกหน้าว่าเป็นนายหน้าหรือรู้จักเจ้าของระวังนะครับอาจจะเชิดเงินหนีไปก็ได้นะครับวิธีเลี่ยงง่ายๆนะครับนั่นก็คือหนึ่งต้องเห็นรถจริงนะครับห้ามโอนเงินก่อนดูรถเด็ดขาดนะครับสองเช็คเอกสารนะครับเล่มทะเบียนชื่อเจ้าของต้องตรงนะครับสามนะครับดูประวัติคนขายมีหน้าร้านไหมมีรีวิวดีๆหรือเปล่านะครับส่วนสุดท้ายนะครับทำสัญญาทุกบาททุกสตางค์ต้องมีลายลักษณ์อักษรนะครับ อย่าให้ความหวังกับพวกมิจจี้พวกนี้นะครับขอให้ทุกคนนะครับไม่เจอมิจจี้นี้ไปตลอดการในการเลือกซื้อรถไถมือสองนะครับถ้าใครชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็บอกเรามาด้วยนะ